เรือนหอนาวทิสานาฏแฟนเก่าเปิดโปงคบซ้อนพระเอกดังตั้งแต่ยังอยู่ม.ปลายคบหากันมานานแต่ยังไร้วี่แววแพลนแต่งงานสำหรับนาวทิสานาฏกับนิววงศกร โดยฝ่ายหญิงเปิดเผยว่าทุกวันนี้ยังมุ้งมิ้งกันเหมือนเดิม ส่วนเรื่องงานวิวาห์เคยคิดเอาไว้ว่าไม่ต้องจัดงานใหญ่โตหรูหรา พร้อมพูดคำๆว่าไม่แน่คบกันสิบปีอาจจะแต่งเลยก็ได้ เรื่อยๆนะทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม แค่เวลามันผ่านไปขึ้นทุกวัน ไม่ได้มีอะไรพิเศษสำหรับหนู ถามว่ามองอนาคตร่วมกันไหมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ว่ายังไม่ได้มีแพลนว่าจะต้องแต่งงานหรือว่าอะไร แต่ถามว่าอนาคตร่วมกัน เรามองว่าถ้าวันหนึ่งพร้อมก็มาคุยกันจริงๆจังๆคุยกันเล่นๆก็ไม่มีเลย ถ้าจริงจังก็ต้องรับรู้ทั้งสองบ้าน พี่นิวบอกว่าเคยคุยเรื่องแต่งงานมันก็ใช่ มันคือนานมาแล้ว และเป็นการตกลงแบบจริงจังว่า ตอนนี้ยัง ถ้าสมมุติว่ามีการแต่งงานแบบนี้ขึ้นมา มันก็คงเป็นงานที่รับรู้ทั้งสองบ้านแค่นั้น เล็กๆเป็นคนไม่ชอบอะไรที่ใหญ่โตด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ได้คิดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนพี่นิวก็ไม่ใช่คนที่ต้องฟิกว่าจะต้องเป็นยังไง คือแล้วแต่เรา ซึ่งก็คือยังไม่ได้คิด คือเราอยากจะทำให้มันถูกต้องตามประเพณี แต่ประเพณีของหนูกับพี่นิวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โต อาจจะแค่กินข้าว ตักบาตรด้วยซ้ำ อันนี้คือคิดไว้เลย คือเราคือคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นพระเอกหรือว่านางเอกงานต้องใหญ่โต มันคือความสบายใจของเราจริงๆ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวพี่นิวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ไม่ได้มองว่าต้องหรูหราหรือว่าใหญ่โต เราสะดวกอะไรแบบนี้ เราชอบแบบนี้แค่นั้นเอง แม่หนูไม่ซีเรียสเลย ทั้งฝ่ายหนูทั้งฝ่ายพี่นิว คือไม่ซีเรียสตรงนี้เลยจริงๆเราคุยกันแล้วจริงๆนะ แต่กว่าทั้งคู่จะจับมือก้าวสู่เส้นทางรักสิบปีนั้น ก็เคยเกิดประเด็นดราม่ามาก่อนว่า ทางนางเอกสาวถูกอดีตแฟน แฉกลางรายการมาแล้ว จากสตอรี่เผ็ดๆของหนุ่มแมน ที่ออกมาแฉกลางรายการทีวีช่องดัง โดยแมนกล่าวว่า เคลมตัวเองว่าเป็นแฟนเก่าของนาวทิสานาฏ แต่รักต้องมาจบเห เพราะนางเอกสาวหน้าหวานแอบกิ๊กกับพระเอกคู่จิ้น นิววงศกรซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตก็เมาส์มันกันในโซเชียลได้ไม่นาน หนุ่มนิวก็ออกมายืนยันว่าไม่มีการคบซ้อนอย่างแน่นอน และตนก็รับรู้เรื่องแฟนเก่าคนนี้อยู่แล้ว และล่าสุดสาวนาวทิสานาฏก็ออกโรงป้องชื่อเสียงของตนเองบ้าง ระบุว่าเป็นเรื่องมานานแล้ว ยอมรับว่าเคยคุยกันจริงตั้งแต่สมัยเรียน แจ้งไม่สานต่อเหตุเป็นเพราะเรื่องส่วนตัว เปล่าเกี่ยวกับเรื่องเข้าวงการเมินหาเหตุผลฝ่ายชายทำไปเพื่ออะไร เพราะไม่ได้สำคัญพอ คือเราเข้าวงการมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ได้เข้าวงการแล้วไปคุยกับคนใหม่เลย คือเราจบกับเขาก่อนที่จะเริ่มไปศึกษากับคนใหม่ๆ และเราก็ไม่ได้อยากจะคุย ไม่ได้คุยกันตั้งแต่เลิกกันตอนนั้น พอมีเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้สำคัญพอ ที่จะถามเขาว่าทำไปเพื่ออะไร คือถ้าจะพูดอะไรก็พูดไป ส่วนที่เป็นความจริงก็คือเราคุยกันจริง คือเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา มีเจตนาอะไรก็เรื่องของเขา หลังจากนี้ก็จะไม่ต้องเอาเราไปเกี่ยวข้องกันแล้ว เพราะมันจบมานานมากแล้ว และเรื่องนี้พี่นิวก็รู้อยู่แล้ว อย่างที่บอกเรากับพี่นิวเคยไปเจอเขาตอนเขาอยู่กับคนใหม่ของเขา ซึ่งเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เรียกว่าจบประเด็นคบซ้อนดังปังท่ามกลางคำถามเด็ดๆของนางเอกสาวเลยก็ว่าได้